เสิร์ฟน้ำก่อน เสิร์ฟน้ำหน้ากล้อง
อะไรกันคนขับอีก
แม่ก็คนขับอีก
แม่
ไถหุดหน้าบอกพี่รักเอ๋ยว่าไถหุดหน้าอะไรไม่รู้จัก
แม่ละเจ็บมือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนเป็นคนไทยพี่รักเอ๋ยฟังบ่หูจัก
ไอ้พวน
กับป้าแจมไถพวนเออเขาบอกแล้วไถพวน
พอแล้วนะพอมันหายไป
งอนครับ
พวนพวนเนาะ
ป้าแจมป้าแจม มื้อนั้นพี่รักเอ๋ยนินทาเจ้า แต่จัดการเพิ่นไป บอกแล้วว่าป้าแจมบ่เครียดหรอกป้าแจมอารมณ์ดีช่วงนี้นี่อยู่ตรงหน้ากล้องแม่เลยนะ
เอาเหรอ
เออสวัสดีครับป้าก่อน
สวัสดีครับป้า
สวัสดีครับป้าสวัสดีครับพี่รักเอ๋ย
สวัสดีครับพี่รักเอ่ย
เอาไม่ใช่พี่หรือลุง
ยุงรักเอ่ยสวัสดีแม่จ๋าเหนื่อยกับคนขับอีกมันยดเรียก
<laughs> เอาลงลงไปลงไปลงลีกลีกกล้องแม่
น้องเขาเป็นจ่าครับ
ไม่ทักผมอ่ะโอ้ยเขาจะเป็นมาดามแจ่มมานะอีกหน่อยจะมีสองบ้านแล้วนะพี่รักเอ้ย แล้วพี่โบขยับมาทำไมล่ะ
แม่เหลือเส้นเพลงนี้ของให้ดูยุงรักเลย
ลุงรักเอ้ยลงไป
มันเต้ามันตรงมันเจ็บระบมระทมมันให้มันคอยช่วย ไปด้วย
อย่าไปแลนน้ำรถ
ก็แปลว่าพ่อไม่ได้ถ่ายตรงนี้
ไถอยู่
พ่อไม่ได้ถ่ายตรงนี้ก็ไปเล่นเลย
มองที่ไถแล้วนะพ่อว่าไถไปเรียนอยุ่มองหันได้ ไม่ทักผม <laughs> ป้าแต่ไม่มีเวลาทักตาเย็นแท้ เย็น ลมว่อยว่อยมาไปแล้วไปบ้านป้าแจ่มเห็นแต่ผู้ลมพัดเวินเวินอยู่อยู่นี่พัดไปก้อนแล้ว ช่วงสี่โมงนะพัดเวินเวินมา เมื่อวานเพิ่นไปอั่นเก็บฟังพุ่นมีหอยมีปู บ่แม่นหอยเอิ้นอิหยังก่อ อิหยังก่อกระปูกับอั่นป่าน้อยมันมีน้ำตลอดสวัสดีครับป้าแจ่ม ป้าแจ่มบ่สวัสดีพี่รักเอ่ย จ้าเอ๋ <laughs> ตาเอ๋ใครมาตาเอ๋งอนครับป้าแจ่ม ไม่ทักผมเลยจ้าหลานๆเล่นสนุกกันไปเลย เย็นดี สบายดีบ่รักเอ่ยคนเยอะบ้านป้าแจ่มนะใช่ใช่ คนเยอะเทวดาบ้านป้าแจ่มเยอะมื้อนี้สิได้นอนบ่เนาะเบิ่งทรงเนี่ยนู่นน่ะพี่รักเอ่ยดูนี่หนูมีตั้งสิบแปดดวงตาเนี่ย เอ้ยอ่างป้าแจ่มก่อนสิบแปดตาพุ่นเด้อเคยมีบ่ นั่น ไปซื้อของก่อนนะเดี๋ยวมาไม่รู้จักกับผมแล้ว <laughs> แม่ค้าอย่างนี้แหละทำอะไรรีบๆ รีบตลอดเวลา นะยี่สิบแล้วพี่รักเอ้ยตั้งยี่สิบ <laughs> เทวดาหายตอนส่งงานเพราะว่า เพราะว่าตอนส่งงานนะเขาบอกว่าให้หยุดไลฟ์สักสองสักอาทิตย์หนึ่งพอหยุดไลฟ์ไป พอพอหยุดไลฟ์ไปหายไปเลย ไม่มีเลย มีแค่นี้น่ะสิบกว่ายี่สิบนี่แหละ ไม่ไม่ถึงสิบไม่ถึงยี่สิบสิบกว่ากว่า ว่าจะตังตั้งตั้งตั้ง หูไวไว รีบเตรียมของเตรียมไส้กรอก รีบไปตลาด เดี๋ยวจะรีบกลับมาไลฟ์ไลฟ์สองบ้านบัดนี้ป้าแจ่มนะ ไลฟ์บ้านเดียวให้ปังไปเลยหนูว่า เอาบ้านนั้นเป็นบ้านใหญ่สงสัยบ้านนั้นจะได้เป็นบ้านใหญ่แล้ว เพราะว่าวันเดียวน่ะ หลังคาขึ้นมาเป็นพันน่ะ ดีเนาะ เมื่อก่อนไลฟ์เกือบตาย โอ้ยขอโทษ กว่าจะได้แต่ละแต่ละแต่ละหลังคาแต่ละแต้มสองแต้มเนี่ย แทบขาดใจ แว้นได้นะพี่รักเอ้ย แม่โบต้าก็จะไลฟ์ประมาณนี้แหละ ไลฟ์แล้วก็ เมาส์มอย เดี๋ยววันไหนมาหว่านข้าวช่วยด้วยนะทำนาเป็นไหมพี่รักเอ้ยนะ พอไถอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะพาลูกนี่แหละ พ่อแม่ลูกสี่คนก็จะมาหว่านข้าวกัน พอปลูกข้าวกินเองมาสามปีแล้วนะพวกหนู ปลูกกินเองแต่ว่าบางบางปีก็กินไม่ได้ ตากข้าวไม่แห้ง ยี่สิบเจ็ดเอ้ยเทวดาตั้งยี่สิบเจ็ดดวงตาเด้อ ไม่ธรรมดานะเนี่ย อืมคนขับรถไถไปทางโน้นแล้ว